จี ซี ผนึกกำลังภาคธุรกิจของไทยผลักดันการพัฒนาที่ยั่งยืน ร่วมจัดนิทรรศการแสดงนวัตกรรมและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ในงาน Thailand Sustainability Expo สองพันยี่สิบ หวังที่จะขยายและต่อยอดให้กับคนรุ่นใหม่ เกิดความตระหนักครับ ติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณสิริพรกิจประกอบครับ
ในงาน Thailand Sustainability Expo สองพันยี่สิบ ซึ่งจัดขึ้นเป็นวันที่ สาม ที่ สาม ย่านมิตรทาวน์ ภายใต้แนวคิดพอเพียงยั่งยืนเพื่อโลก มีการเสวนาจาก สาม ผู้บริหารบริษัทชั้นนำของไทย คือ จี ซี ไทยเบเวอเรจ และไทยยูเนียน เกี่ยวกับปัจจัยความสำเร็จในการเป็นผู้นำด้านความยั่งยืนระดับโลก ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพราะการพัฒนาที่ยั่งยืนไม่ใช่แค่ทางเลือกเหมือนเมื่อ สิบ ปีก่อน แต่เป็นสิ่งจำเป็นที่ภาคธุรกิจต้องทำ ดร.คงกระพันธ์อินทราแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ จี ซี บอกว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนควรมีการสร้างความสมดุลทางด้านการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไป เนื่องจากลูกค้าส่วนใหญ่และนักลงทุนต่างชาติต่างให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ความยั่งยืนมันไม่ใช่ทางเลือกนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยมันต้องเป็นส่วนหนึ่งของการทำธุรกิจหรือการดำเนินงานของว่าจะเป็นองค์กรอะไรต่างก็ตามเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันอย่างองค์กรอย่างของพวกเราเนี่ยเป็นองค์กรในธุรกิจเนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยสร้างความสามารถในการแข่งขันเพิ่มขึ้นนะฮะ คนบางคนอาจจะมองว่ายิ่งทำยิ่งมีค่าใช้จ่ายนะฮะ แต่ทาง จี ซี เนี่ยเรามองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจนะฮะ ไม่ทำไม่ได้ แล้วก็แต่จริงๆแล้วทำไปแล้วเนี่ยจะพบว่าค่าใช้จ่ายลดลง
จี ซี ในฐานะผู้ดำเนินธุรกิจปิโตรเคมีชั้นนำของไทย และต้นแบบด้านความยั่งยืน ได้บูรณาการหลักการเศรษฐกิจหมุนเวียน ควบคู่กับการพัฒนาและประยุกต์ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี จนได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ยังได้จัดนิทรรศการแสดงนวัตกรรมและผลิตภัณฑ์ต่างๆของ จี ซี โดยแบ่งออกเป็น ห้า โซนได้แก่ โซนที่แนะนำ จี ซี การดำเนินงานในส่วนของ Step Up สานต่อแนวคิดการเติบโตอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจหมุนเวียน โซนที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการนำขยะพลาสติกและวัสดุเหลือใช้ มาพัฒนาให้กลายเป็นสินค้าแฟชั่นที่มีมูลค่าสูง ซึ่งตอบโจทย์ทั้งเรื่องฟังก์ชันและดีไซน์ได้อย่างลงตัว โซนที่จะแสดงถึงการพัฒนาแปรรูปจากข้าวโพด น้ำตาลจากอ้อย หรือมันสำปะหลัง เพื่อผลิตเป็นพลาสติกชีวภาพที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยมุ่งหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยขยายและต่อยอดให้คนรุ่นใหม่หันมาให้ความสำคัญกับการพัฒนาที่ยั่งยืนมากขึ้น การผลึกกำลังของเครือข่ายผู้นำองค์กรด้านความยั่งยืนของไทยในงานครั้งนี้ ทุกฝ่ายต่างคาดหวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาที่ยั่งยืน พร้อมเปิดโอกาสและสร้างเครือข่ายสังคมของการมีส่วนร่วมนำไปสู่การปฏิบัติใช้ที่ได้ผลเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริง สิริพร กิจประกอบ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน